บอสก็ลุ้น
18 ก็อีกครั้งเนาะหรือ 80 นั่นสิแม่ มาแล้วมาแล้ว ดังเลยเหรออุ๋งอิ๋งออก 80 กับ 8118 นั่นสิ ให้โชคเด้อแม่ฮันนี่เอ้ย อุ๋งอิ๋งเอ้ยให้ลูกโชคเด้อลูก ไม่ได้ซื้อหลายถือพอฟัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เลขที่ออก
80 จริงๆ 80 จริงๆ ปาด 80 จริงๆ เลขล่าง เอา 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 80 จริงๆ 80 จริงๆ ลูก โอ้ ลูก ปาด ลูกสาวให้โชคจริงๆ ปาดพ่อไม่ได้ซื้อหลายแต่ออกจริงๆ 80 ลอตเตอรี่ดูดิ ลอตเตอรี่เต็มเลย 80 ลูก ปาดแม่ติ๋มขนาดว่าแม่ติ๋มจับกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาดู ปาดอุ๋งอิ๋งลูก ปาดนั่นน่ะ 80 เลยนะเลขสารแม่นี่แม่
แม่ถือป่ะเนี่ย
80
แม่ถือป่ะเนี่ย
ถูกถูก
ครับสวัสดีเนาะครับเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้เรามาเว้าเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วเนาะเนาะครับผมว่ามื้อนี้เกิดหยังขึ้นแน่เนาะกับตัวน้องเนาะพี่น้องแล้วก็กับแฟนคลับหรือว่าบรรยากาศหลังเวทีเนาะก่อนที่น้องจะขึ้นเวทีมื้อนี้เนาะซึ่งมื้อนี้น้องแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องวัดบ้านตะเคียนเนาะถ้าจำบ่ผิด แล้วก็มื้อนี้มีเรื่องประทับใจหลายหลายๆอย่างเลยเนาะพี่น้องที่เกิดขึ้นครับ ตัวน้องเองแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองแล้วก็กับแฟนคลับเองเนาะพี่น้องเรื่องแรกเลยคือพอน้องมาถึงหลังเวทีเนาะพี่น้องเรื่องแรกเลยก็น้องก็ยังคงแบบว่าสนุกสนานเนาะพี่น้อง <laughs> ร่าเริงตามประสาเด็กน้อยเนาะอายุ 16 ปีก็ร่าเริงกลับไปหยอกผู้นั้นไปกวนผู้นี้ตามประสาเพิ่นน่ะเนาะ <laughs> ก็แม่นผู้ใดเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งก็สิรู้เนาะเพราะว่าก็อยู่หลังเวทีเพิ่นจะเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าพอขึ้นเวทีแล้วเพิ่นสิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องพอน้องมาถึงฮอดหลังเวทีเนาะก็มีแฟนคลับเข้ามาหาน้อง แฟนคลับผู้นี้เนาะพี่น้องเป็นยายผู้หนึ่งเนาะมากับลูกชายเนาะพี่น้องนั่งรถวีลแชร์มาซึ่งยายเพิ่นพิการเนาะพี่น้องต้องเว้าง่ายว่าเป็นคนพิการต้องนั่งรถวีลแชร์มา สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือ ยายเพิ่นบอกลูกชายเพิ่นเนาะ ให้ไปกดเงินเบี้ยคนพิการให้แหน่ สิไปเอารูปน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องไปอัดกรอบเพื่อมาให้น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ซื้อตุ๊กตามาให้น้องอุ๋งอิ๋งนำเนาะ โอ้ย อันนี้เบิ่งแล้วก็ช่องใดลงไว้นี่ผมก็ไปเบิ่งหมดเลยเนาะพี่น้อง รู้สึกแบบโคตรประทับใจเลยพี่น้อง นี่ล่ะแฟนคลับเนาะพี่น้อง แฟนคลับ FC ผู้เพิ่นฮักผู้เพิ่นแพงเนาะพี่น้อง เฮ้ยเนาะ คลิปนี้ผู้ใดอยากไปเบิ่งเต็มๆ ก็หลายช่องเนาะ ทั้งช่องหลักคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องของเสี่ยนนท์ ช่องของพ่อกานต์ชัย แม่ปิยพรเนาะพี่น้อง แล้วก็ช่องของออดดี้ ช่องของไดมอนด์ หรือว่าช่องของหลายๆ คนเลยเนาะพี่น้องที่เอามาลงเนาะ ที่ถ่ายตอนนั้นก็ประมาณ น่าจะเกือบ 10 ช่องได้เนาะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มาเหตุการณ์ที่สองเนาะ เหตุการณ์ที่สองคือว่าเป็นเหตุการณ์ที่บอสเคยสัญญาไว้ตั้งแต่ที่มื้อน้องปล่อยเพลงว่าถ้าแม่นได้ล้านวิวใน 1 วันเนาะพี่น้อง หรือ 1,500,000 วิวใน 1 วัน บอสจะแจกเงิน ที่จริงบอสก็เว้าแล้วล่ะว่าจะแจกเงินตั้งแต่ผู้ละ 100 เนาะพี่น้อง ทุกคนเนาะในวง แต่ว่าบอสกำหนดเวลาตอนนั้นไว้ว่า วันที่ 14 เนาะ เป็นวันวาเลนไทน์ มื้อนั้นอาจสิยุ่งยากอิหยังเนาะ บอสก็เพิ่นมีภารกิจหลายๆ อย่างเนาะ ก็อาจสิเฮ็ดหยังบ่ทันเนาะ ก็เลยเลื่อนมามื้อนี้เนาะพี่น้อง เป็นวันที่ 16 ก็ถือว่าเป็นมื้องามยามดี เป็นมื้อเลขออก ก็เราก็แฮปปี้กันเกือบหมดวงเลยเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องเลขเรื่องเบอร์เนาะ <laughs> บอสกับเพิ่นก็ถืกลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัว 80 อยู่ 16 ใบเนาะพี่น้อง ก็หลายๆ คนเนาะพี่น้องถืกลอตเตอรี่นำเลขของอุ๋งอิ๋งที่ไปแก้บนเนาะ ที่เฮาลงไว้คลิปก่อนแล้วล่ะ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ไปเบิ่งได้เนาะ หรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆ ที่น้องอุ๋งอิ๋งมันเป็นเงินของบอสล่ะ บอสโจล่ะ แต่ว่าบอสให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแจกเนาะพี่น้อง ก็แจกคนละ 100 ก็รู้สึกประทับใจคือว่าน้องมีสัมมาคารวะเนาะพี่น้อง คือว่าผู้ใดมารับเงิน น้องสิไหว้หมดเลยเนาะ ขนาดเป็นผู้แจกน้องก็ไหว้ ไหว้ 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 ไหว้ทุกคนเลยเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นความน่าฮักเนาะพี่น้อง แล้วก็มีแบบว่าขี้เล่น แกล้งผู้นั้นแกล้งผู้นี้ตามภาษาน้องเนาะ <laughs> เฮาเป็น FC เฮาก็พอแบบชื่นใจเนาะพี่น้อง ชื่นใจ ชื่นใจกับ นี่ละ การแสดงออกของน้องจั่งซี้ มันเฮ็ดให้ FC แบบชื่นใจ เพราะว่า FC ส่วนใหญ่เพิ่นสิมักน้องที่น้องเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ที่มีความร่าเริง มีความไร้เดียงสาเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าพอขึ้นเวทีปุ๊บ น้องสิกลายเป็นคนละคนเลย สังเกตเบิ่งดีๆ เนาะครับผม ผู้ใดเป็น FC หรือว่าผู้ใดเพิ่งเข้าไปเบิ่งน้องเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง พออยู่หลังเวทีกับขึ้นเวทีนี่ ถือว่าสิเป็นคนละคนเลยก็ได้ ขึ้นเวทีคือว่าองค์ลงเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าง่ายๆ คือองค์ลงเลยเนาะพี่น้อง แทบจะเป็นคนละคนเลย อิหยังจั่งซี้เนาะ แล้วก็มาเหตุการณ์ที่สาม บอสโจเนาะพี่น้อง บอสโจกับแม่ติ๋มกับเสี่ยนนท์เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้รวบรวมยอด เป็นยอดที่โอนมาให้มาลัยน้องเนาะพี่น้อง ของมื้อนี้มื้อเดียวเนาะพี่น้อง ย้ำว่าของมื้อนี้มื้อเดียว กะมาจากหลายๆ คนเนาะพี่น้อง ที่เทิงได้รับโชคจากน้องแหน่ แล้วก็เทิงแบบว่าชื่นชมน้องแหน่เนาะพี่น้อง ก็โอนมาสมทบกัน จากพ่อกานต์ชัยแหน่ จากผู้นั้นผู้นี้แหน่เนาะพี่น้อง ก็มารวมๆ กัน ตั้งแต่ยอดโอนนี่ก็น่าจะประมาณ 80,000 กว่าเนาะ ที่เป็นยอดโอน แล้วก็มียอดจากบ้านฮักเนาะพี่น้อง ยอดบ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ก็อยู่ประมาณ 30,000 แล้วเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ แล้วผมเชื่อว่ายอดสิขยับขึ้นเนาะพี่น้อง ยอดสิขยับขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนเนาะพี่น้อง รวมตอนนี้ที่คร่าวๆ ทันได้สรุปแบบว่า 100% คือ 120,000 เนาะพี่น้อง 120,000 เฮ็ดงานมื้อเดียวพี่น้องเอ้ย เงิน 120,000 ดีใจนำน้องคักอีหลี ตบมือพี่น้อง ตบมือ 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 ประมาณนี้ 120,000 กะคืนนี้อาจสิบ่ได้คล้องมาลัยให้น้องเนาะ อาจสิเป็นมื้ออื่นก็ได้เนาะพี่น้อง ที่เฮ็ดมาลัยให้น้อง แต่ว่าก็บ่แน่ คันแม่นมื้อนี้เฮ็ดทันก็อาจสิเฮ็ดมื้อนี้ แต่ว่าคันแม่นเฮ็ดบ่ทันก็อาจสิเป็นมื้ออื่น อาจสิไปคล้องอยู่จังหวัดอุบลเนาะพี่น้อง เพราะว่างานมื้ออื่นอยู่อุบลราชธานีเนาะพี่น้อง <laughs> กลับไปอุบลอีกแล้วพี่น้อง งานก่อนหน้าก็เป็นอุบล แล้วก็มาสุรินทร์ แล้วก็กลับไปอุบลอีกรอบ <laughs> แล้วก็งานต่อๆ ไปนี่ก็อาจจะเป็นศรีสะเกษหลายเลยเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ศรีสะเกษแบบท็อปฟอร์มเลย อู่ข้าวอู่น้ำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเนาะ กะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าสาวน้อยของ หรือว่าเป็น FC เนาะพี่น้องของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง คิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะพี่น้อง เกี่ยวกับมื้อนี้เนาะพี่น้อง รู้สึกประทับใจอิหยังกับน้องอุ๋งอิ๋งแหน่ รู้สึกประทับใจกับทีมงานอิหยังแหน่เนาะพี่น้อง หรือว่า FC หลายๆ คน ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมน้องเพราะอิหยังเนาะ เพราะหยัง แล้วก็ทิ้งท้ายเนาะพี่น้อง ก็อาจจะมีประเด็นดราม่าอยู่เล็กๆ เนาะ คือเรื่องของพ่อแหลมเนาะ ผมก็บ่อยากให้ไปดราม่าพ่อแหลมเนาะ เพราะว่าก็ฮู้ๆ อยู่เนาะว่าบอสโจเพิ่นเฮ็ดเป็นคอนเทนต์เนาะพี่น้อง คอนเทนต์ พี่น้องต้องเข้าใจว่าคำว่าคอนเทนต์เนาะพี่น้อง แล้วก็ถ้าแม่นฮักน้องแพงน้องเนาะพี่น้อง แพงฮักน้อง ฮักอีหล่าน้อย แพงอีหล่าน้อยก็อย่าไปสร้างดราม่าเนาะ เอาง่ายๆ อย่าไปสร้างดราม่ากับผู้นั้นผู้นี้เนาะพี่น้อง มันสิกลายเป็นสร้างรอยร้าวเนาะพี่น้อง ในองค์กรเพิ่นเนาะ แล้วก็ในแฟนคลับพร้อมเนาะพี่น้อง มันสิกลายเป็นรอยร้าว ก็อยากให้ฮักกันแพงกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าผมว่าพ่อแหลมลาวก็ถือว่าเว้าได้ดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนบางคนอาจจะตีความหมายไปผิดเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่เข้าใจความหมายของคำเว้าของพ่อแหลมเพิ่นเนาะ ซึ่งคำเว้าของพ่อแหลมเพิ่น ผมเข้าใจเนาะพี่น้อง พ่อแหลมเพิ่นเว้าหมายความว่าน้องเนี่ยขึ้นมาเร็วเนาะพี่น้อง แล้วก็เพลงน่ะมันดังเร็วเนาะพี่น้อง ซึ่งเพลงน่ะอาจจะบอกว่ามันแต่งเข้ากับชีวิตของน้องเนาะ แล้วก็มันบ่ได้แต่งแบบว่าเป็นของชีวิตวงกว้างเนาะพี่น้อง มันเป็นแค่ชีวิตของ อาจจะบอกง่ายๆ ว่าของคนกลุ่มเดียวเนาะพี่น้อง พ่อแหลมลาวบ่ได้มองว่าน้องเนี่ยแค่เดือนเดียว แล้วก็สิหมดกระแสไป มันบ่แม่นเนาะ พ่อแหลมลาวมองฮอดเพลงเนาะพี่น้อง ความหมายของพ่อแหลมคือเพลงเนาะ บ่แม่นว่าตัวน้อง ความหมายของพ่อแหลมคือว่าเพลงเนี่ย อาจสิอีกแค่เดือนเดียว แล้วก็กระแสอาจสิลดลงเนาะพี่น้อง ความหมายกระแสอาจสิลดลง แล้วก็เพลงใหม่มา ก็อาจสิดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาอีกเนาะพี่น้อง ความหมายของพ่อแหลมลาวหมายความว่าจั่งซั้น อย่าไปว่า อย่าไปติ อย่าไปนั่นลาวหลาย เพราะว่าหลายๆ คอมเมนต์ ผมเชื่อว่าเทื่ออีหล่าน้อยเข้าไปอ่านก็อาจสิบ่สบายใจกับนำพ่อแหลมนำนั่นเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็เป็นคนที่คอยสนับสนุน ก็อย่าไปสร้างดราม่าซะเองเนาะพี่น้อง <laughs> ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับผม ฮักกันแพงกัน ผู้ใดอยากสนับสนุนน้องเนาะพี่น้อง อยากสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สามารถโอนมาลัยไปทางบอสโจเนาะพี่น้อง บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็แม่ติ๋มกุสุมา หรือว่าพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้อง แล้วก็อาจสิมีแม่แก้มเนาะพี่น้อง ก็สามารถโอนไปได้หลายๆ ช่องทาง หรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนองค์กรเนาะพี่น้อง องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์เนาะพี่น้อง ในราคา 350 บาท ราคาเหมา 6 มื้อเนาะพี่น้อง 17 18 19 เนาะพี่น้อง แล้วก็ 23 24 25 เนาะพี่น้อง ที่แรกว่าวันที่ 25 น้องแอมจะมา แต่ว่าปรากฏว่าน้องแอมติดงานถ่าย MV เนาะพี่น้อง ก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนเนาะ ของน้องแอมอาจสิเป็นไลฟ์สดหน้าเนาะพี่น้อง ครับ ผู้ใดมีกำลังทรัพย์กำลังทุนก็สามารถ นี่ล่ะ ก็สามารถทักไปขอซื้อบัตรเนาะพี่น้อง จากเพจ แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าจากบอสโจ เฟซบอสโจเองได้โดยตรงเนาะพี่น้อง ต้องทักไปหาบอสโจเด้อพี่น้อง เน้นว่าต้องทักไปหาบอสโจ หรือว่าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นเนาะพี่น้อง เพื่อระวังในการถูกโกงเนาะพี่น้อง ประมาณนั้น แต่ว่าผู้ใดซื้อ 3 มื้อก็ซื้อได้เนาะพี่น้อง 3 มื้อนี่ผมจำได้ว่าประมาณ 179 บาท ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดซื้อเหมาก็ 350 บาทเนาะพี่น้อง ซ่อยๆ กันผลักดันเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ